ผมจำได้ดี คืนนั้นเป็นคืนหนึ่งที่หัวใจของผมเจ็บ จนแทบจะไม่กล้าหายใจ ห้องเล็กๆ เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ดังชัดในความว่างเปล่า แสงไฟสลัวจากโคมไฟข้างเตียง ทอดเงายาวบนผนัง เงานั้นเหมือนกำแพงแห่งความเศร้าที่ล้อมผมไว้โดยไม่มีทางออก นอกหน้าต่าง ดวงดาวกระพริบแสงแผ่วเบาในความมืด เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างไม่ดังนัก แต่กลับแทรกเข้ามาในใจ เหมือนจะเตือนให้ผมรู้ว่า แม้โลกภายนอกยังมีชีวิต แต่ข้างในของผมกลับเงียบจนแทบไม่เหลือแรง ผมหายใจช้าๆ หนักและยาว เสียงลมหายใจของตัวเองกลายเป็นเพื่อนคนเดียวในห้อง ในกระจกบานเล็ก ผมเห็นเงาของตัวเอง ใบหน้าที่เคยมีรอยยิ้ม กลับดูเหมือนเงามืดของใครบางคน แววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ว่าเมื่อไรหัวใจจะหยุดเจ็บเสียที ตอนนั้นผมรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ความกลัว ความเหงา และความไม่แน่นอนของชีวิต มันทำให้ผมเข้าใจว่า หัวใจคนเราเปราะบางเพียงใด แต่ถึงจะเปราะ มันก็ยังเต้น ยังอยู่ ยังพยายาม ผมรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนสะพานที่ขาดไปครึ่งหนึ่ง ต้องก้าวต่อ ทั้งที่ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะตก แต่ก็ต้องไป เพราะข้างหลังคือความว่างเปล่าที่ไม่อยากหันกลับไปมองอีก ในคืนนั้น ผมนั่งเงียบๆอยู่ มองดาวดวงหนึ่งที่ส่องอยู่เหนือขอบฟ้า ดวงเดียวที่ยังไม่ดับ ผมคิดว่า บางทีมันอาจเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าแม้ความมืดจะรายล้อม แต่เรายังมีแสงเล็กๆอยู่ในใจเสมอ แสงนั้นอาจไม่พอจะไล่ความเศร้าออกไปทั้งหมด แต่เพียงพอให้หัวใจได้พัก พอให้รู้ว่าเรายังไม่ตายจากความรู้สึก ผมจำได้ว่า มือของผมสั่นตอนโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ คือชื่อของคนที่ครั้งหนึ่ง เคยทำให้ใจผมพองโต เสียงปลายสายคุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันทำให้ใจผมสั่นอีกแบบ เราเงียบกัน ไม่มีคำปลอบใจ ไม่มีคำพูด มีเพียงความเงียบหนักแน่นที่วางอยู่ตรงกลางระหว่างเรา ในความเงียบนั้น ผมได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดกว่าที่เคย เสียงที่บอกว่า มันจบแล้ว แต่แปลกดีเพราะ แม้จะจบ มันก็ไม่ได้หายไป ความรักนั้นยังคงอยู่ เพียงแค่เปลี่ยนรูป จากความผูกพัน กลายเป็นความเข้าใจ หลังจากสายโทรศัพท์วางลง ผมนั่งนิ่งอยู่นาน เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว แต่ในความนิ่งนั้นเอง ผมรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ขยับเบาๆข้างใน ความเจ็บปวดไม่ได้หายไป แต่มันเริ่มนิ่งลงอย่างแปลกประหลาด นิ่ง แต่ไม่ว่างเปล่า ผมเข้าใจว่า การเจ็บปวด ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ มันคือเครื่องยืนยันว่า หัวใจยังรู้จักความรัก และยังอยากมีชีวิตอยู่ เพื่อเข้าใจมันให้มากขึ้นอีกนิด ในคืนต่อๆมา ผมยังร้องไห้บ้าง บางคืนก็นั่งเงียบ บางคืนก็พูดกับตัวเองในความมืด แต่ทุกครั้งที่น้ำตาไหล ผมไม่ได้รู้สึกแพ้ ผมรู้สึกเหมือนได้ปล่อยอะไรบางอย่างออกจากใจ เหมือนลมหายใจที่ค้างอยู่มานาน ได้รับอนุญาตให้ไหลออกมา ผมเริ่มเข้าใจว่า บางครั้ง การยอมรับความเจ็บปวดนั้น คือการเริ่มต้นของการรักษา หัวใจไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องรีบลืม แค่ยอมให้มันได้อยู่กับความจริง อย่างอ่อนโยนก็พอ เช้าวันหนึ่ง หลังจากหลายคืนที่นอนไม่หลับ ผมลุกขึ้นเปิดม่าน มองเห็นแสงแดดลอดเข้ามา แสงนั้นไม่แรงนัก แต่พอให้อุ่น ผมได้กลิ่นกาแฟจากบ้านข้างๆ และเสียงนกร้องเบาๆ ผมยิ้มเล็กๆ ทั้งที่ตายังแดงจากการร้องไห้ มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มแห่งความเข้าใจ เพราะผมรู้แล้วว่า ความเจ็บปวดไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เรารักตัวเอง ในวันที่ไม่มีใคร และในวันที่เรายังต้องยืนอยู่ด้วยตัวเอง บางที การไม่กล้าหายใจในคืนหนึ่ง อาจเป็นบทเรียนที่สอนให้เรา หายใจอย่างรู้ค่าในวันถัดไป
หลังจากผ่านคืนที่มืดที่สุดไป ผมเริ่มรู้สึกถึงเช้าวันใหม่ที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะฟ้าใสขึ้น หรือแสงแดดสวยกว่าเดิม แต่เพราะหัวใจผมเริ่มรู้จักการหายใจอีกครั้ง ลมหายใจเช้านั้น เย็นและอ่อน กลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืนลอยเข้ามาแตะปลายจมูก ผมหลับตา สูดมันเข้าเต็มปอด ความรู้สึกง่ายๆแบบนี้ ครั้งหนึ่ง ผมเคยลืมไปแล้วว่ามันมีค่าแค่ไหน ในช่วงเวลาที่เราผ่านความเจ็บมามากพอ เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม ผมเห็นแสงลอดผ่านใบไม้ เห็นนกบินข้ามฟ้า เห็นคนขายข้าวแกงยิ้มให้ลูกค้าด้วยใบหน้าที่เหนื่อย แต่ยังอบอุ่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่หัวใจผมต่างหากที่มองเห็นมันใหม่ ผมเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบทุกข้อ ไม่ได้ต้องมีใครมาบอกว่าเราจะหายดีเมื่อไหร่ บางครั้งการได้ยอมให้ตัวเองอยู่เฉยๆ ก็เป็นคำตอบในตัวมันเอง ในวันนั้นผมนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน เสียงเด็กหัวเราะ เสียงจักรยานวิ่งผ่าน เสียงใบไม้เสียดกัน ทั้งหมดผสมกันกลายเป็นดนตรีของชีวิตที่ผมเคยไม่ได้ยิน เพราะเคยมัวแต่จมอยู่กับเสียงความเศร้าในหัวใจตัวเอง ผมหลับตาแล้วได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน มันเบาและสม่ำเสมอ ราวกับหัวใจเริ่มหัดเดินอีกครั้ง หลังจากล้มมานาน ผมคิดถึงคืนที่เจ็บที่สุดในชีวิต และแปลกดีที่ตอนนี้ผมไม่ได้เกลียดมันอีกแล้ว ผมกลับรู้สึกขอบคุณ เพราะถ้าไม่มีความเจ็บวันนั้น ผมคงไม่รู้ว่าการได้หายใจอย่างสงบ มันมีค่าขนาดไหน ผมเริ่มเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการไม่มีความทุกข์ แต่มันเกิดจากการอยู่กับความทุกข์ได้โดยไม่หนี เหมือนคนที่นั่งอยู่กลางฝนโดยไม่กลัวเปียก เพราะรู้ว่าฝนไม่ได้ตกตลอดไป บางเช้า ผมยังรู้สึกเจ็บอยู่บ้าง บางคืนก็ยังนึกถึงบางสิ่งที่เคยทำให้ร้องไห้ แต่ผมไม่หนีมันอีกต่อไป ผมแค่อยู่กับมัน อย่างอ่อนโยน ไม่กดมันไว้ ไม่ผลักมันออก แค่ยอมรับว่ามันคือส่วนหนึ่งของหัวใจผมเอง มีวันหนึ่ง ผมเดินผ่านกระจกใสในร้านกาแฟ แสงแดดสะท้อนเงาของผมชัดเจน ในเงานั้นผมเห็นคนที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยังมีแววเศร้าอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เศร้าที่สิ้นหวัง มันเป็นเศร้าที่นิ่ง เศร้าที่เข้าใจ และเศร้าที่ไม่เกลียดตัวเองอีกแล้ว ผมเริ่มพูดกับตัวเองเบาๆในใจ ไม่ต้องรีบดีขึ้นหรอกนะ แค่ยังอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว คำพูดสั้นๆ แต่เหมือนอ้อมแขนที่โอบหัวใจไว้ ผมไม่ต้องการกำลังใจจากใครมากนัก เพราะผมเริ่มเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้แล้ว ในวันต่อมา ผมเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน เขามองหน้าผมแล้วพูดว่า นายดูสงบขึ้นนะ ผมยิ้มและตอบเพียงว่า อาจเพราะฉันเริ่มยอมรับความเจ็บได้แล้ว เขายิ้มกลับเหมือนเข้าใจโดยไม่ต้องพูดมาก และผมรู้สึกได้ว่าคำพูดเล็กๆนั้น คือสัญญาณว่าหัวใจผมเริ่มฟื้นจริงๆ ผมไม่รู้ว่าการเยียวยาจะจบเมื่อไหร่ และบางทีมันอาจไม่จบเลยก็ได้ แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆคือ หัวใจผมกำลังหายใจด้วยจังหวะใหม่ จังหวะที่ไม่เร่งรีบ จังหวะที่สอดคล้องกับชีวิตจริง จังหวะที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ผมเรียนรู้ว่าการหายใจของหัวใจไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่ แต่คือการรู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ด้วย และในวันที่ผมเริ่มหายใจใหม่ได้อีกครั้ง แม้ยังมีรอยแผลอยู่ในใจ ผมก็ยิ้มได้อย่างสงบ เพราะรู้ว่าหัวใจผมกำลังเติบโต
ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เราจะถึงวันที่ความเจ็บไม่ได้กัดกินเราเหมือนเมื่อก่อน แต่ยังคงอยู่ เงียบๆ ในมุมลึกของหัวใจ เหมือนรอยแผลที่หายแล้ว แต่ยังคงเป็นรอย ผมนั่งมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง ใบหน้าไม่ต่างจากเดิมนัก แต่สายตาไม่เหมือนเก่า ในแววตานั้น ไม่มีความโกรธ ไม่มีความอยากเอาชนะ มีเพียงความเข้าใจที่ค่อยๆงอกขึ้นอย่างเงียบงัน ครั้งหนึ่ง ผมเคยถามตัวเองว่า ทำไมต้องให้อภัยทั้งที่ยังเจ็บ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมถึงรู้ว่า เพราะการไม่ให้อภัย คือการจับมีดไว้ในมือ แล้วบีบมันแน่นเอง ผมไม่ได้ให้อภัยเพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะผมเองสมควรได้รับอิสรภาพจากความเจ็บนั้นมากกว่า ในบางคืนที่นอนไม่หลับ ผมยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยทำให้ใจร้าว คำพูดที่เคยบาดลึก น้ำเสียงที่ยังหลอนอยู่ในความทรงจำ แต่ในตอนนี้ แทนที่จะหนี ผมกลับนั่งอยู่กับมัน มองมันตรงๆ เหมือนมองเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ที่เคยทำร้ายกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ผมพูดกับใจเบาๆว่า มันเกิดขึ้นแล้ว และเราก็ผ่านมันมาได้ ไม่มีใครต้องถูกลงโทษตลอดไป แม้แต่ตัวเราเอง ในวันหนึ่ง ผมเดินกลับไปที่เก่า ที่เราเคยนั่งคุยกัน โต๊ะไม้เล็กๆ ริมหน้าต่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามว่างเปล่า ผมไม่ได้รู้สึกเหงาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป กลับรู้สึกเหมือนมีความสงบมานั่งแทนที่เธออยู่ตรงนั้น ผมสั่งกาแฟแก้วเดิม ไม่ใช่เพื่อรื้อฟื้น แต่เพื่อขอบคุณ ขอบคุณทุกบทเรียนที่ครั้งหนึ่งทำให้ผมร้องไห้ เพราะตอนนี้ ผมเข้าใจแล้วว่า น้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่มันคือการชำระหัวใจให้สะอาดขึ้นอีกครั้ง ผมเคยคิดว่าการให้อภัยคือการลืม แต่จริงๆ แล้วมันคือการยอมรับโดยไม่ให้มันทำร้ายเราอีกต่อไป ผมให้อภัยเธอ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ผิด แต่เพราะผมไม่อยากอยู่ในวงจรของความโกรธอีกแล้ว ผมให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่เพราะผมไม่พลาด แต่เพราะผมอยากบอกตัวเองว่า พอแล้ว เธอทำดีที่สุดแล้ว ในวันนั้น ผมเดินออกจากร้านกาแฟด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม ไม่ได้เบาเพราะลืม แต่เบาเพราะได้ปล่อย ผมรู้สึกเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ที่แบกไว้บนหลังมานาน ค่อยๆถูกวางลง และเมื่อไม่มีมัน ผมถึงได้รู้ว่าแผ่นหลังผมเบามากเพียงใด ผมเดินผ่านถนนที่เคยไปด้วยกัน เสียงรถ เสียงคน เสียงลม ทุกเสียงยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตอนนี้ ทุกสิ่งกลายเป็นเรื่องเล่าไม่ใช่ความทรมาน ผมเริ่มเห็นว่า การให้อภัยไม่ใช่เรื่องของความยิ่งใหญ่ แต่มันคือความกล้า กล้าที่จะยอมรับว่าเราก็แค่คนธรรมดา ที่เคยเจ็บ และยังมีหัวใจพอจะรักได้อีกครั้ง บางค่ำคืน ผมนั่งเงียบๆมองท้องฟ้า ดาวดวงเดิมที่เคยมองในคืนเศร้า ยังคงส่องแสง แต่ผมเห็นมันต่างออกไป ไม่ใช่แสงของความคิดถึงอีกต่อไป แต่เป็นแสงของการขอบคุณ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนั้นให้ผมได้มอง ขอบคุณที่เตือนให้รู้ว่าแม้เราจะห่างกันไป แต่ความรู้สึกดีๆ ไม่จำเป็นต้องตายไปพร้อมกับความสัมพันธ์ ผมยิ้มให้ท้องฟ้าและพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันให้อภัยแล้ว ทั้งเธอและตัวฉันเอง และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่า หัวใจผมไม่ได้แค่หายดี แต่มันเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง มีวันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นโดยไม่มีเสียงหัวใจที่ร้องไห้เหมือนทุกวันก่อนหน้า ไม่มีเสียงถามว่าเมื่อไหร่จะหายดี ไม่มีแม้แต่แรงจะโทษตัวเอง มีเพียงความเงียบที่คล้ายลมหายใจเบาๆ และในความเงียบนั้น ผมรู้ว่าหัวใจเริ่มนิ่งแล้วจริงๆ ผมเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมยามเช้าพัดผ่านเข้ามาพร้อมกลิ่นของดินเปียก ฟ้ายังไม่สดใสเต็มที่ แต่ผมกลับรู้สึกอุ่นขึ้นอย่างประหลาด อาจเพราะครั้งแรกในรอบหลายเดือน ผมไม่ได้รีบหนีจากตัวเอง ผมยืนอยู่ตรงนั้น สูดลมหายใจเข้า ลึก ปล่อยลมหายใจออก ช้า และในจังหวะนั้น ผมรู้สึกว่าชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากจากภายนอก แต่ภายในกลับเหมือนสวนเล็กๆ ที่เริ่มแตกหน่อหลังฝน ความสงบไม่ได้มาแบบยิ่งใหญ่ แต่มาเงียบๆ เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ค่อยๆสาดลงบนดิน ผมเดินออกไปข้างนอก แสงแดดตกกระทบใบไม้เกิดเงาอ่อนๆบนพื้น เสียงจักจั่น เสียงนก เสียงลม ทั้งหมดประสานกันอย่างพอดี ผมยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความสุขสุดขั้ว แต่มันมาจากความสงบที่ผมไม่เคยรู้ว่ามันงดงามแค่ไหน ผมคิดถึงคืนที่หัวใจเคยเจ็บจนแทบหายใจไม่ออก และตอนนี้ผมกลับมองมันด้วยความอ่อนโยน ผมไม่อยากลืมความเจ็บนั้น เพราะมันคือครูที่สอนให้ผมเข้าใจคุณค่าของความสงบในวันนี้ ผมเริ่มใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น นั่งอ่านหนังสือเงียบๆ จิบกาแฟช้าๆ เดินเล่นโดยไม่ต้องมีจุดหมาย หัวใจผมไม่ได้ต้องการคำปลอบจากใครอีกแล้ว เพราะมันเริ่มปลอบตัวเองได้ ด้วยเสียงของความเข้าใจ ผมค่อยๆสังเกตสิ่งรอบตัว เห็นความงามในความเรียบง่าย เห็นความหมายในสิ่งธรรมดา และเห็นว่าความสุขไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอให้ใจผมนิ่งพอที่จะมองเห็น บางวันผมยังนึกถึงคนที่จากไป แต่ไม่ใช่ด้วยความเศร้าอีกต่อไป เป็นการนึกถึงด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณ ขอบคุณที่เคยเข้ามาเติมบทหนึ่งของชีวิต ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าความรัก ถึงจะจบ แต่ไม่สูญเปล่า ผมเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้แปลว่าไม่มีความเจ็บ แต่มันคือการที่เรายอมรับว่าความเจ็บเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนดอกไม้ที่ยังงอกงามได้ แม้มีรอยฝนบนกลีบ ผมจำได้ว่ามีคนเคยถามว่า เมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าหัวใจเราสงบจริงๆ ผมตอบไม่ได้ในตอนนั้น แต่วันนี้ผมรู้คำตอบแล้ว หัวใจสงบ ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่องให้เจ็บ แต่เพราะเราหยุดหนีจากมัน หยุดตัดสินมัน และยอมให้มันอยู่กับเราอย่างเป็นธรรมชาติ ตอนเย็นวันนั้น ผมนั่งมองพระอาทิตย์ตกอยู่คนเดียว ท้องฟ้าเปลี่ยนจากส้มเป็นชมพู แล้วค่อยๆละลายกลายเป็นม่วง ผมไม่รู้สึกเหงาเลย กลับรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่กับเพื่อนเก่า เพื่อนที่ชื่อว่าตัวเอง ผมยิ้ม และพูดในใจว่า ขอบคุณนะ ที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ คำพูดสั้นๆนี้ทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มอีกแล้ว เพราะหัวใจผมเต็มอยู่แล้วด้วยความสงบ คืนนั้น ผมปิดไฟ นั่งเงียบๆมองความมืด แต่ในความมืดนั้นไม่ได้มีแค่ความว่างเปล่า มันมีแสงบางอย่างอุ่นๆที่ค่อยๆเต้นอยู่ข้างใน แสงเล็กๆที่บอกกับผมว่า นี่แหละ คือหัวใจที่เริ่มหายดี
มีเช้าอยู่เช้าวันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นพร้อมแสงแดดที่ลอดผ่านผ้าม่านบางๆ เสียงนกร้องอยู่ข้างนอกหน้าต่าง เปิดรับลมเย็นพอดี ผมลุกจากเตียง ช้าๆแต่มั่นคง เหมือนคนที่เพิ่งจำได้ว่า การลุกขึ้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผมเดินไปเปิดหน้าต่าง สูดอากาศเข้าเต็มปอด ลมหายใจนั้นสดใหม่ เหมือนหัวใจที่เพิ่งฟื้นจากฤดูหนาวอันยาวนาน ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายนั้น กลับงดงามจนผมอยากยิ้มให้ตัวเอง ผมเคยอยู่ในวันที่หัวใจแทบไม่อยากเต้น วันที่คิดว่าไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยากเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะผมรู้ว่า ผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ความเจ็บที่เคยมีไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนเป็นรอยแผลที่อ่อนโยน รอยที่เตือนว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยรัก เคยพลาด เคยเสียใจ แต่ก็ยังไม่ตายจากความรู้สึก และเพราะยังรู้สึกได้ ผมถึงยังมีชีวิต ผมเคยคิดว่าการเริ่มต้นใหม่คือการลืมทุกอย่าง แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า การเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง คือการก้าวต่อพร้อมกับทุกอย่างที่เราเคยผ่านมา
ผมเริ่มกลับมาสนใจสิ่งเล็กๆอีกครั้ง ปลูกต้นไม้ที่ระเบียง ฟังเพลงเบาๆในตอนเช้า หัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยมองข้าม ผมกลับมารักการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะมันคือสิ่งจริงที่หัวใจผมสัมผัสได้ในตอนนี้ บางครั้ง ผมก็ยังคิดถึงใครบางคนในอดีต แต่ไม่ใช่ด้วยความโหยหาอีกต่อไป เป็นความคิดถึงแบบอ่อนโยน เหมือนยิ้มให้ภาพถ่ายเก่า ผมไม่ได้อยากย้อนกลับไป ผมแค่ขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง ความรักนั้นเคยทำให้ผมได้เรียนรู้หัวใจของตัวเอง ผมไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว เพราะผมรู้ว่า ต่อให้ต้องเจ็บอีกครั้ง ผมก็จะไม่พังเหมือนเดิม เพราะหัวใจผมเติบโตขึ้น มันรู้จักยอมรับ รู้จักให้อภัย และรู้จักสงบ มากพอจะโอบกอดทุกอย่างที่เข้ามาด้วยความเข้าใจ ผมได้เจอผู้คนใหม่ๆ บางคนเข้ามาเพียงชั่วครู่ บางคนอยู่นานกว่านั้น แต่ผมไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่คาดหวัง เพราะผมรู้แล้วว่า ความรักไม่ต้องเร่งให้เกิด มันจะมาในเวลาที่หัวใจพร้อมจริงๆ ผมไม่ได้รอใครมาเติมเต็มอีกแล้ว เพราะผมเติมเต็มตัวเองได้ หัวใจผมไม่ว่างเปล่า อีกต่อไป มันเต็มด้วยความสงบ และความเมตตา เต็มด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่เกิดจากการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิต เย็นวันหนึ่ง ผมเดินริมแม่น้ำ แสงสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับเหมือนเศษความทรงจำที่สวยงาม ผมมองดูมันแล้วคิดว่า บางทีชีวิตก็เหมือนสายน้ำ มันไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยย้อนกลับ แต่มันไหลต่อไปเสมอ ช้า แต่มั่นคง หัวใจของผมก็เช่นกัน มันอาจยังมีบาดแผล ยังมีรอยเจ็บ แต่มันก็ไหลต่อไป ไหลอย่างสงบ ด้วยความเข้าใจในตัวเองมากกว่าที่เคย ผมหลับตาสูดลมหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออกพร้อมรอยยิ้มบางๆ และพูดในใจว่า ขอบคุณทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เพราะมันพาฉันมาถึงวันนี้ วันที่หัวใจฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่
ผมเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายเป็นสีทองอ่อน มันไม่เร่าร้อน แต่ชัดเจน เหมือนหัวใจของผมในตอนนี้ หัวใจที่ไม่ต้องการหนี ไม่ต้องการลืม ไม่ต้องการสมบูรณ์แบบ แค่พร้อมจะรักอีกครั้ง ด้วยความอ่อนโยนที่เติบโต จากความเจ็บที่ผ่านมา และผมก็รู้ว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หัวใจของผมก็ยังเต้นต่อไป อย่างช้าๆ อย่างสงบ และอย่างงดงามที่สุด